ช่องจำเรื่องมิงเก้าเหมือนพ่อในอุ้มหนู ตาเอ้ย หันมาทางนี้ จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยเร็ว จุ๊บนะ กุ๊บออมออม กุ๊บแก้มด้วย มือมือด้วย อืมอืม อืม ฮะ อีหยัง หืม เว้าเป็นนะติ หืม เว้าเป็นนะติ มา มา ฮะตาต้า หืม ไผมาไผมาไผมา ไผมาแล้ว เฒ่ามาแล้ว
ฮะ เห็นความ เห็นความมันสะดวก
ไผมาแล้วไผมาแล้ว หืม ไผมาแล้วหืม ตา
อืมตอมน้ำมันมึง
ตาเอ้ย ตา
เบิดแท้กูมันไม่แต่กี่ร้ายพันตัวเนาะ
เสียโดดนะ สามแสนสี่แสน ห้าแสน เจ้าเงินไปหาสิบเพิ่มขึ้น มีอยู่บ่นำเจ้าตอนนี้
จึง รถเด้อ รถ
ระวังมันบาดมือเจ้าเด้อ
ก็ไปบ้านกันนะ
สิไปไส
ไปบ้าน
บ่ไปดอกคายกระเด็มติน่ะ
ขายกระแลมก่อน
เออ
ขายหนุ่ยมาจะบ้า
เออข้อยเอาจอกสองพันเด้อน้ำปั่น ปั่นให้แหน่
เอากระแลมเอากระแลมเอากระแลมกระแลม
เท่าไหร่
เจ้าดิเจ้าดิ
จักพันเนี่ยจักพันสองบ่อ่ะกินหมดอ่ะ Thank you
เอามาเฮ็ดปั่นให้ได้มันอยากกินมันกินเบิดเอาอะไรเอาเอานี่เอาปั่นเลยเอากินเอง
ลาอีไลมันไปไส
เมื่อเมื่อน้ำเลย
โอ้
เมื่อเมื่อเท้าเลย
มันเมือเรือนแม่แหล่พู้นบ่
เมื่อ
เมือเรือนแม่บุญบ่
เออเออเออ
แน่ตกแล้วเบิ่งสิเอาให้